ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะเอาชนะหงส์แดงลิเวอร์พูล4-3 ในช่วงต่อเวลาพิเศษในศึกฟุตบอล AF คัพรอบก่อนรองชนะเลิศที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อคืนวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะส่งผลให้หงส์แดงตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหลังจบเกมค่ะเจอร์เกนคล็อปป์ผู้จัดการทีมหงส์แดงระบุค่ะว่ามีลูกทีม 3 รายเจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานจากเกมที่บุกมาแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลุยส์ดิอาซรู้สึกบริเวณขาหนีบส่วนดาร์วินนูนเญซก็มีกล้ามเนื้อหลังต้นขาและโคดี้กัตโปข้อเท้าพลิกผมรู้สึกเห็นใจนักเตะของเราจริงๆตอนนี้นักเตะของเราก็จะไปทำหน้าที่กับทีมชาติผมหวังว่าพวกเขาจะกลับมาอย่างแข็งแรงนอกจากนี้ค่ะผู้จัดการทีมหงส์แดงยังกล่าวถึงเกมนี้ว่าเกมนี้เป็นเกมที่เข้มข้นสุดๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกสตาร์ทได้ดีจริงๆแต่เราไม่ใช่ก่อนที่เราจะใช้เวลาและปรับตัวได้ดีเราโดดเด่นมากแต่เราต้องจบเกมให้เด็ดขาดและเราก็ไม่ได้ทำถ้าคุณนำอยู่เพียงประตูเดียวชัดเจนว่าคู่แข่งยังมีโอกาสสุดท้ายเราก็แพ้เด็กๆทุ่มเททุกอย่างการตัดสินใจของเราไม่ดีนักคุณต้องยอมรับผลการแข่งขันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสมควรผ่านเข้ารอบต่อไปค่ะ